นี่ไม่ใช่พาสต้าธรรมดา แต่คือพาสต้าโฮมเมดที่รังสรรค์วัตถุดิบพรีเมียม เมนูซิกเนเจอร์เพื่อคนรุ่นใหม่จากพาสต้าอาม่าและ CPF
จริงๆ มันอยู่ในช่วง process ที่เรากำลัง R&D พอได้ test แล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเข้ากับร้านแล้วก็เข้ากับ character ได้ ผมมั่นใจในแบรนด์ก่อนอันดับแรกนะครับ ในเรื่องของการ produce ในเรื่องของการผลิต แล้วก็ในเรื่องของ quality
ไส้กรอกคุโรบุตะก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงมากนะคะในภาพของกลุ่มพรีเมียมของ CPF ค่ะ โมเดลของไส้กรอกสดเนี่ยเป็น New S Curve เป็นสินค้าสุขภาพให้กับทางเลือกกับผู้บริโภค คนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพค่ะ
ตัวไส้กรอกสดเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใส่สารกันบูด ไม่เติมไนเตรตไนไตรท์ซึ่งเป็นตัวคงสภาพเนื้อสัตว์นะครับ รสชาติของไส้กรอกเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับต้นแบบจากเยอรมันที่สุดครับ
ชอบทั้งสองรสชาตินะคะ แล้วก็ถูกปากคนไทยแบบไทย taste นะคะ แล้วก็น่าจะ adapt ไปทำได้หลากหลายเมนูค่ะ
เป็นไส้กรอกสดที่ไม่ใส่สารกันบูดไม่มีไนเตรตไม่มีไนไตรท์อันเนี้ยค่ะก็เลยมองว่าเป็นจุดขายที่ค่อนข้างแข็งมากๆค่ะ
ทานแล้วอร่อยมากค่ะ รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ เมื่อทานกับตัวของไส้กรอกค่ะ ก็ลงตัวมากเลย
กินแล้วมันถูกใจครับ ผมว่าไปได้ไกลครับตัวนี้ถือว่าดี
เมนูพิเศษพร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับคนรักพาสต้าที่อยากลองประสบการณ์ใหม่ ห้ามพลาด